ดีค่ะ Morning morning วันนี้วันจันทร์ต้องสดใสอะไรที่ทำด้วยใจยิ่งใหญ่เสมอ วันนี้วิวีเป็นคนจบอะไรมาวิบ้าน อ๋อบ้านวิก็ทำเองค่ะ ตกแต่งเอง เขียวสีเขียวดูสิหัวใจสีเขียว บ้านนี้ ทำด้วยใจความหมายก็ แต่ฟังอันนี้หัวใจธรรมชาติ อันนี้เอาไม้ไผ่ทำ มีหัวใจเต็มบ้าน ไม้ไผ่อันนี้หัวใจเหล็ก ฝั่งนี้หัวใจเหล็ก บ้านวิวีมีแต่หัวใจ เพราะว่าเรา ให้ก็ให้ด้วยใจ รักเพื่อนก็รักด้วยใจ สิ่งอะไรที่ทำด้วยใจยิ่งใหญ่เสมอนะคะ ใครอยากได้หัวใจมาเอาเลย เดี๋ยวทำให้ สิ่งที่ทำด้วยใจยิ่งใหญ่เสมอใช่ใช่ฟังน้อง มีย่าอยู่ขอพักผ่อนขอพักผ่อน ช่องใหญ่ๆงดทุกช่องขี้เกียจ เซ็งสงสารลุงลุงก็สู้ไปนะ คนราศี บางทีพูด นี่ราศีเสือเหมือนลุงราศีของวิวี ลุงพลเกิด17วิวี19นะคะสิงห์ บางที ดีกับคนเกินไปบางทีเราก็ถอยนะคะ ช่วงนี้เรา เบื่อเหนื่อยเบื่อเราก็หยุดนะคะ แต่ลุงเป็นคนขยัน วิวีเหมือนกันราศีสิงห์นู่น ถ้าไปสวนแล้วก็จะลืมข้างใน ถ้าเข้ามาข้างในก็จะลืม <laughs> เพราะว่าบ้านเราเราต้องจัดทุกตอกทุกซอกทุกซอยวิวี สิบ่ให้ฝุ่นจับเลยบอกวิวีบอ นะคะ บ่ให้ฝุ่นจับดอกสิเอาลงเรือ โซฟานี้ซื้อมาราคาแพงยี่ห้อไปดูยี่ห้อโซฟาก่อน จะเอาลงเรือไปด้วยค่ะ ประกาศขายแต่บ้าน ขายตัวบ้านพร้อมที่ดินนี่ โซฟาวิวี ยัง ซื้อมาก็ไม่ได้ค่อยได้เนาะสองคนตายายก็ได้นั่งเนาะวิวีก็เป็นคนชอบจัด จักว่าทักจักว่าเฮ็ดอีหยังวิวีนี่ แม่สีเรือน เอา บนไปเอ่ยก็ฟังอยู่เด้อน้อง นะคะ ไม่ได้สนใจความสุขก็อยู่กับบ้านละค่ะเนาะพุ่นละเฮ็ดอีหยังอีกวะกำลังสิปน จัดบ้านสวยๆแล้วก็ทำให้เรามีความสุขอยู่กับบ้านนะคะ อยู่กับบ้านเนี่ย <laughs> ซื้อมาอีหยังกระเป๋าก็ถือแต่กับตะกร้าชอบตะกร้าเป็นไรตะกร้ายังมีเยอะตะกร้าวิวีนี่ ตะกร้าวิวีทุกตะกร้าสะพายขึ้นเครื่องเด้กระตาข่อยขึ้นเครื่องเด้อกระตากล้องเขา กล่องข้าว <laughs> มาดามก้องเขา นะคะ สวยไหมใครอยากได้หัวใจเดี๋ยวทำให้ หัวใจอยากได้หัวใจไม้ไผ่หรือว่าหัวใจเหล็ก อันนี้หัวใจเหล็กนะคะเคาะป๊อกป๊อกได้ หัวใจนี้ทำจากเม็ด หัวใจเหล็ก หัวใจสีขาวสีเขียวสวยไหมสวยไหม วิวิชอบทำ จบสายเสียนมาสายศิลป์ละเปะศิลป์ ดู หัวใจ หัวใจของวิวีทำเอง หมอนบนศิลไหมผ้าไหมพนเด้อนี่หมอนเอาไปจนงอก ผ้าไหมยองยายโอ่ง <laughs> มันสีฟ้าแล้วก็เลยทำเย็บมือไปตะเล็ดโตนเนาะ เย็บมือ เย็บมือ เนียนมากเลยเย็บมือ จัดบ้านเองนะคะ ไอเดียดีๆก็นำไปใช้นะคะเพื่อนนะ เรานะคะ ไอเดียดีๆก็เอานำไปใช้แลกเปลี่ยนกัน Love love ไปละเดี๋ยวจะไป ออกไปสวนแป๊บหนึ่ง